สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตควงสาวคนใหม่ครับมาเที่ยวสนามภูมิไพลินนะครับ ก็คือมากับเจ้ากล้อง Element Optics Iris 4-12 เท่าหน้าเลนส์ 44 มิลนะครับผม ก็มาใส่กับ ปืนคู่กายตัวเดิม ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญญาซื้อตัวใหม่นะครับ ก็คือเจ้า CZ457 Lux นะครับ ตัวนี้ก็แต่งมีอย่างว่านะครับ ไม่มีตังค์เราก็แต่งนู่นแต่งนี่ให้มันมีสีสันสวยงามเท่านั้นเองนะครับ Iris 4-12 คูณ 44 นะครับ ก็ เป็นกล้องที่อยู่ในซีรีส์ของ Iris นะครับ คือกล้องท่อ 1 นิ้วนะครับผม ตัวหน้าเลนส์เนี่ย ตัวนี้หน้าเลนส์ก็คือ 44 มิล แล้วก็เราปรับอัตราขยายได้ระหว่าง 4 เท่าถึง 12 เท่านะครับผม เส้นเล็งเนี่ยเป็นแบบเรียกว่าเป็นแบบ BDC นะครับ Bullet Drop Compensator ชื่อของเขาที่ถูกต้องก็คือเขาเรียก Raptor 1S นะครับ ก็เดี๋ยว เส้นเล็งเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ดูบน Trigger Cam นะครับจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ผมว่ากล้องก็เป็นรูปทรงคลาสสิกครับเรียบง่ายนะครับ ก็ อันนี้มาก็จะมาตั้งศูนย์ทดสอบให้ดูนะครับ อยากให้ดูประเด็นสำคัญก็คือว่ากล้องตัวนี้จริงๆตระกูล Iris เนี่ยมันเป็นกล้องที่เซต parallax มา 100 หลานะครับ แต่ว่าวิธีการถ้าเรามายิงจากลูกกรดเนี่ยเราจะยิง 50 หลาให้ดูระยะเป้า 50 หลาเนี่ยก็ใช้วิธีการแล้วก็คือเราปรับตัวชดเชยเส้นเล็งนะครับ ตัวดูเส้นเล็งเนี่ย ให้มัน ปรับลงมานิดหนึ่งให้มันเบลอนิดเดียวครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมตั้งศูนย์ที่ 25 เมตรเมื่อกี้ลองนะครับ ศูนย์ 25 เมตรเนี่ยผมปรับตัวนี้มาเนี่ยเส้นเล็งก็ไม่ได้เบลออะไรนะครับ ก็ถามว่ายิงได้ก็ใช้วิธีการปรับตัวนี้เอานะครับ พอ 50 หลาก็ชดเชยนิดหนึ่งนะครับ ก็ เห็นให้เห็นหน้าเป้าชัด เส้นเล็งชัด ใช้งานได้เลยครับ ก็เดี๋ยวจะทำการตั้งศูนย์นะครับ แล้วก็ผมกับน้องกายก็จะทำการสลับกันยิงดูนะครับ แล้วก็จะมาให้ความเห็นว่าเป็นยังไง อะไรที่เราชอบไม่ชอบกับตัวนี้ ไปตามชมกันครับ
ก็หลังจาก เอาเจ้า Element Optics Iris 4-12 ตัวนี้ไปตั้งศูนย์เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ ลองทำการทดสอบยิงดูเส้นเล็ง เอาตัว Trigger Cam มาติดให้ดูตัวเส้นเล็งกันนะฮะ ก็ สำหรับ ตัวรุ่น Iris เนี่ยเขาจะเซต parallax มาที่ 100 หลา อันนี้เรามายิงที่ระยะ 50 ก็อาจจะต้องปรับตัวกำลังขยายลดลงนะฮะ เพื่อที่จะทำให้เส้นเล็งเนี่ยมันชัด เพราะว่าเรามายิงระยะที่ต่ำกว่าที่เขาเซตมาให้นะฮะ ก็สำหรับตัวเส้นเล็งอ่ะผมว่าบางกำลังดี ครับภาพคมชัดใช้ได้เลยครับ ก็ถ้าจะมีที่ติที่หนึ่งนะฮะ ก็จะมีตรงตัวการประทับ หน้านะฮะ ก็ต้องประทับให้มันดีแล้วก็ให้มันตรงนิดนึงถึงจะยิงได้แม่นยำขึ้นครับ แต่ถ้าเราหลุดหน้าไปนิดนึงอ่ะบางทีอ่ะภาพมันจะอูบออกไป ภาพจะมี ภาพสีดำแทรกเข้ามาครับ ก็เรื่องกลุ่มนะฮะ ก็ ผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวกล้องฮะ อาจจะมี อยู่ที่ปืนอยู่ที่กระสุนซะส่วนใหญ่
ครับก็ผมว่า ทริคอย่างที่กายบอกเนี่ยใช้ได้ดีเลยครับ คือถ้าเราจะเอาเจ้า Iris 4-12 x 44 ครับ มาติดกับปืนลูกกรดนะครับเราจะยิงเป้านี่คือเราเหมือนเรายิงเป้าแข่งขันเลยครับเป้า25 ดวงเนี่ยนะครับ ซึ่งเราต้องการความละเอียดของเป้าเนี่ยค่อนข้างมากครับ วิธีการง่ายสุดก็คือเราลดอัตราขยายหน่อยอย่างนี้กายเขาตั้งเหลือ 9 เท่านะครับแต่ทำให้ดูสบายตามากขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยก็ ข้อเสียก็มีนิดเดียวอย่างที่บอกก็คือเวลาหน้าเนี่ยมันต้องเข้าตรงนะครับถ้าเหลื่อมนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเขาเรียกว่ามันเหลือบได้แต่ผมไม่รู้อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะเพราะจริงๆเราก็ควรจะเข้าหน้าตรงนะครับเข้าหน้าเหลือบจริงๆมันก็ไม่ควรจะได้ความแม่นยำนะครับ ก็ผมว่านี่ก็เรียกว่าเป็นการใช้งาน ที่แบบ โหดสุดนะครับเพราะว่าเอากล้อง parallax 100 หลานะครับมายิงเป้าแข่งขัน50 เมตรครับ ซึ่งเราต้องการรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเรายิงเป็นเป้าทั่วไปนะครับมันเป็นเป้าเพลทเหล็กเป้าอะไรเงี้ยสันทนาการยิงกระป๋องยิงอะไรเงี้ย ผมว่า ไม่มีปัญหาเลยความสว่างความสบายตาภาพเนี่ยผมคิดว่าเลนส์ตัวนี้ดีเลยนะครับ ก็ เส้นเล็งก็ Raptor 1S นะครับของ Element Optics ตัวนี้ ผมก็ชอบครับ ผมว่ามันก็ ไม่หนาดีนะครับเล็งได้ดี แล้วก็ อย่างอื่นไม่มีอะไรครับ ส่วนกลุ่มอย่างที่กายบอกครับ ก็เดี๋ยวต้องไปค้นหานะครับ มันไม่ใช่ประเด็นมาจากกล้องหรือมาจากตัวปืนนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าอาจจะมาจากการยึดพันท้าย เพราะว่า มันปืนครูครับ ถอดเดี๋ยวถอดเข้าถอดออกใส่พันท้ายตัวโน้นตัวนี้ทดสอบ บางทีมาเนี่ยอาจจะขันพันท้ายไม่แน่น ผมว่ายิงในกลุ่มมันได้ แต่พอเราหยุดไปปุ๊บเนี่ยมายิงใหม่ทีบางทีกลุ่มมันย้ายนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปัญหากระสุนวันนี้ก็ ขออนุญาตเอากลุ่มที่ดีที่สุดก็ผมใช้ลูกอีเล่สปอร์ตยิงนะครับ ก็มันไม่ใช่ปัญหาจากปืนหรือกล้องแน่นอน ถ้าเพี้ยนก็คงอาจจะเป็นคนนี่แหละครับ ประมาณนั้นก็ ส่วนถ้าใครมองหานะครับกล้องนะครับสำหรับสายเดินทุ่งนะครับ อยากได้ตาขยายเพิ่มขึ้นนะครับ ติดได้หมดแล้วครับ ก็คือตั้งแต่ลูกกรด 22 แมกนัม.17 223 อะไรนะครับ ตัวเนี้ยที่ผม เซอร์ไพรส์มากเลยก็คือในคู่มือเขาอะตัวเส้นเล็งของ Raptor 1 เนี่ยเขาเป็นจุดเล็งเผื่อสำหรับ 308 กับ 5.6 คริสมัวมันถามว่ากล้องตัวนี้ทน caliber ได้ขนาดไหน ก็เอาง่ายๆผู้ผลิตยังลงเลยครับว่าติด 308 ได้ 6.5 คริสมัวได้ครับ มันเอามาติดปืน ลูกกรดปืนชนวนกลาง 23 สบายบือครับผม นะครับ ก็ ถ้าสนใจลองแวะเข้ามาชมกันครับ ขอบคุณนะครับ